สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูสถานะสมาชิกใน My Rotary ว่าสโมสรของท่านนั้นมีสมาชิกเข้าสู่ระบบ My Rotary แล้วกี่ท่านนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ท่านจะต้องเอ่อเข้าระบบด้วย Username และ Password ของผู้ที่มีสิทธิ์เข้าถึงข้อมูลของสโมสรได้ทั้งหมดนะครับ ขั้นตอนแรกเมื่อท่านเข้าไปแล้ว ท่านแตะที่เครื่องหมายขีดสีเหลือง สาม ขีด ด้านบนนะครับ และท่านก็แตะที่ Manage และเข้าไปที่ Club and District Administration นะครับ เมื่อเข้าไปแล้ว สกรอหน้าจอไปจนกระทั่งถึงคำว่า Report แตะคำว่า View Report รอสักครู่นะครับ เมื่อเข้าไปแล้ว สกรอหน้าจอไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเจอคำว่า My Rotary Account Status นะครับ และแตะคำว่า View Report เมื่อแตะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะเจอคำนี้นะครับ ให้แตะคำว่า My Rotary Account Status of Member ระบบจะประมวลผลนะครับ เพื่อดูว่าสมาชิกท่านใด ได้เข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนนี้อาจใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วเราจะพบถึงรายชื่อสมาชิกที่เข้าสู่ระบบ My Rotary เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่างตัวอย่างนี้ในสโมสรโรตารี่ป่าเลไลก็จะลงทะเบียนครบทุกคนเรียบร้อยแล้วนะครับ สถานะจึงเป็น Y ทั้งหมดเลย ไม่ยากครับ ลองทำกันดู